พวกเราชาวราศีพฤษภเป็นเวลาที่รอคอยอย่างยิ่งแล้วครับ ตอนนี้ดาวพระราหูกำลังจะเป็นลาภให้กับทุกๆอาชีพของคนที่เกิดราศีพฤษภเป็นความเฮงเป็นความปังเป็นความเจริญรุ่งเรืองอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นชาวราศีพฤษภครับหลังจากวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ผมแนะนำให้พวกเราตั้งเป้าให้ดี เพราะว่าเป้านี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นจริงขึ้นมาได้ภายใน 1 ปีครึ่ง 1 ปีครึ่งนี้คุณจะเดินชีวิตไปข้างหน้าโดยไม่มีเป้าหมาย โดยที่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเท่าไหร่ จะมีความลำบากภาคเพียรแค่ไหนเพื่ออะไร ถ้าเราไม่สามารถตอบได้เราไม่มีเป้า ไม่มีแผนใหญ่แผนที่จะทำงาน มันจะเป็น1 ปีครึ่งที่สูญเปล่าอย่างง่ายดายมากนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ตั้งเป้าให้ดี แล้วก็เตรียมรับโชคลาภที่จะมาถึง